สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย มีแกงกระดูกอ่อนหมูนะคะ นี่เลยเป็นแกงฮังเลนะคะ นี่แกงฮังเลแบบสังขละบุรีนะคะ แล้วก็มี นี่เลยแกงเลียงชะอมค่ะ หรือว่าซุปชะอมของมิ้นนั่นแหละ แล้วก็น้ำพริกมะนาวของแม่ยังไม่หมดนะคะ <laughs> มีเป็นกิโลเลยค่ะ <laughs> เยอะมากเก็บได้นานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมียอดแครค่ะ นี่เลย ยอดแครอ่อนๆเลยค่ะ เอาไปต้ม แล้วก็มีบวบเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะแบบสดๆ แล้วก็แบบต้มนะคะ แล้วก็มีใบสะระแหน่ ตอนแรกจะซื้อมากินกับขนมจีนค่ะ แล้วดูจากใบแล้วมันเริ่มจะไม่ไหวแล้วมินก็เลยเอามากินกับข้าวนะคะ นี่เลยผักก็จะมีประมาณนี้นะคะ แต่ซุปอันนี้คือแบบ ร้อนมาก <laughs> อร่อยแล้วก็ร้อนมากค่ะ ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน อันนี้นะคะ ทุกคนตอนแรกอ่ะมิ้นจะแกงแบบให้เออมิ้นจะแกงแบบมีน้ำนิดนึง แบบว่าคลุกคลิกแบบว่าให้มีน้ำขยำใช่ไหมคะ กลายเป็นแกงคั่วไปเลยค่ะทุกคน มันกลายเป็นแบบแห้งๆไปเลยไม่เพราะว่ามิ้นเปิดไฟแรงแล้วมิ้นไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวกลับมาคือแบบแห้งแห้งไปเลยอะแต่แบบนี้ก็อร่อยค่ะ แต่ว่าแค่เราจะไม่มีน้ำคลุกเฉยๆ เมื่อวานไปแมคโครมาคือแบบว่าตรงโซนกระดูกอ่อนหมูอะคือแบบ มันเป็นกระดูกอ่อนไงมิ้นก็เลยรีบจัดมาเลยค่ะ น้ำพริก อร่อยเช่นเคย ไม่มีวันไหนที่ไม่อร่อยค่ะ เพราะเราเลือกสรรอาหารที่อร่อยที่สุดมาแล้ว พูดซะ อืม หวาน ใบสะระแหน่ หอมมาก วันแรกซื้อมานะสวยสวยทำไมมันไม่รีบรีบกินตอนมันสวย ทุกคนมิ้นจะบอกว่า ช้อนโบราณมันมีสองแบบนะคะ แบบนี้มิ้นไม่เอามากินใส่ปากนะ เพราะว่ามันจะบาดค่ะ อันนี้จะเป็นแบบใหม่ เป็นแบบ วัสดุข้างในน่าจะเหมือนกันแต่ว่าไม่น่าจะเหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่บาดนะคะ ตัวนี้คือดีมาก ตัวนี้คือซื้อมาเสร็จแบบ ใหญ่มาก ใหญ่อันนี้จะเป็นแบบโบราณเลยค่ะ สีก็แบบโบราณเห็นปะอันนี้คือแบบรุ่นใหม่ บางคนชอบเป็นห่วงมินเรื่อง กินกับช้อนนี่ฉันเสียวมากเลยอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะบาด ควันยังขโมงโคงเคงอยู่เลย เด็กๆกลับมาแล้ว วันนี้ให้พ่อเขาไปรับค่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เป็นไงบ้าง เออ
ฉันคิดว่าครั้งนี้หนูผ่าน
จริงเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
มันง่ายมากเลยแค่เยอะ
จริงเหรอ
มันกินเลอันนี้ได้ไหม เลสีฟ้านู่นที่เก็บ
แล้วทำทันไหม
ทำทันหมดทำทันหมด
เก่งมากค่ะ
เปิดแอร์ดูปะ
ไม่หายไปไหนหมดอ่ะ
เปิดแอร์ปะ ไปไปยาก
อุ้ย รสช็อกโกแลตไหมอะไร
เปิดแอร์แล้วนะคะ เสียงก็จะดังอีกแบบนึง
แล้วออกไปจากห้องน้ำก็เลยดื่มมาบอกว่า รสช็อกโกแลตตรงไหนร้อนในตอนนี้
เจ๊ มันมีป้อนข้าวเจ๊ไหมคำหนึ่ง เจ๊บอกเจ๊อยากกินน้ำพริกแบบนี้มั้ยเหรอ แกงหมู เป็นไง
อร่อย
ข้อสอบออกยังไง
ออกแบบแบบแบบกาแบบ
อืม
ว่า เก้าหกสิบข้อ
อืม
วิทยาศาสตร์ที่ปาให้จำทำรู้ไหมมีในหนังสือด้วย
มีในข้อสอบหรือมีในหนังสือ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าสังคมหมาข้อเขียนอะสำหรับหนูง่ายแต่สำหรับเพื่อนยากมาก
หนังสือวิทยาศาสตร์
คือเขาให้บอกชื่อแบบว่า ชื่อของม้าที่เจ้าชายขี่เออสิทธัตถะขี่คืออะไรอย่างเงี้ยหนูตอบได้หมดเลย
อืม ม้าอะไร
กันทกะ
ไม่ใช่ม้านิลมังกรหรอ
บ้า เจ้าชายสิทธัตถะนะที่พระพุทธเจ้า
น่าเหรอม้าเลยนะ
ม้ากันกันทกะ
อ่ะเหรอ
ใช่ แล้วก็แบบเขาให้บอกชื่ออะไรอย่างงี้ ชื่อแบบชื่อแบบที่เขาแต่งงานกันแล้วก็
เพื่อนเจ๊ที่บอกยากอะ
วัน
สรุปท็อปในห้องค่ะทำเป็นแกล้งพูด
หลายคนเพราะว่าเขาจำชื่อไม่ค่อยได้
แล้วเจ๊จำได้ไง
คือตอนแรกอะหนูอะ หนูอะคือลืมชื่อของของเออเจ้าชายสิทธัตถะเอ้ยชื่อแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วอยู่ๆหนูเปิดไปดูในข้อสอบข้อกาใช่ไหมแล้วมันมี มันมีว่าแต่งงานกับใครแล้วก็มีนางพิมพานางอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เจอชื่อแม่ของเจ้าชายสิทธัตถะ
อืม อืม
แล้วหนูก็เลยเอาไปใส่
อืม
แต่ว่าหนูรู้อยู่แล้วว่า <coughs> ชื่อของที่เออเจ้าชายสิทธัตถะแต่งงานคือใคร
อืม
นางพิมพา
แล้วเขาก็ให้ตอบตอบพวกวันที่พระพุทธเจ้าเกิดพวกอะไร
อืม แล้วมีในข้อกาปะ
มี
อืม
ใช่ ไม่คือในข้อกามันจะเป็น มันจะเป็นอีกวันหนึ่งอะ
โอ้
อ่านของที่มันเป็นแบบ มันเป็นแบบว่า เออเป็นแบบว่า
วันนี้วันนี้เรียกครูมนไหม
จุดแบบจุดธูปการไหว้อะไรคล้ายๆประมาณนั้นไงแต่หนูไม่ไม่ได้อ่านไอ้ที่
อืมไปเบิ้ลข้าวไปมันอร่อย
แต่หนูไม่ได้เรียน
เดี๋ยวไปเบิ้ลข้าวก่อน ทุกคนเบิ้ลข้าวค่ะ พี่มินนี่ต้องรอดูมินอยู่แน่ๆใช่ไหมว่าแบบมินจะเบิ้ลข้าวหรือเปล่าอะไรเงี้ย <laughs> พี่มินนี่แบบลุ้นลุ้นมินตลอดว่าแบบมินจะเบิ้ลข้าวหรือเปล่าอยากให้มินเบิ้ลข้าวไงแล้วมินก็หน้านี่เต็มแบบเป็นพระจันทร์แล้วเนี่ย <laughs> เป็นเป็นขนมเขาเรียกอะไรขนมเปี๊ยะ
วาลา
ร้อนจังเลย อืมอร่อย อืม น้ำพริกอร่อยมาก
ไม่ตักให้แล้วป้าเขาให้พี่โฟ เศร้ามาก เพราะว่ามันจะมาลุ้นกันว่าพี่จะได้อะไร เป็นขวดเรนโบว์แล เรนโบว์แล ไม่ใช่ดิเรนโบว์ฝัดไม่ได้เลย เรนโบว์เรนโบว์แลแลน เรนโบว์แลจะได้อะไร พี่โฟส่งดีเลยโฟส่งดีเลย แต่ถ้าดีอยู่นะ
กระดูกเปื่อยมาก อร่อย อืม อืม ลืมลูกเนียงค่ะ ไม่เป็นไร กินมื้ออื่น อืม คลิปนี้ยาวนะ แต่ว่ามิ้นต้องตัดให้สั้น อยากเบิ้ลข้าวอีกอะ แต่อายอะ คือแบบ ไม่ไหวเลย เป็นผู้หญิงแบบกินข้าวก็เยอะ เป็นแบบนี้แหละ ถ้าคนกินข้าววันละหนึ่งมื้อมันจะหิวมาก แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินอย่างอื่นนะ กิน แต่แค่ไม่ใช่ข้าวเฉย อย่างอื่นก็คือ ผลไม้ค่ะ ที่ทุกคนเห็นมิ้นรีวิวบ่อยๆอ่ะ พวกผลไม้นั่นแหละกินตอนเย็น อือหือ มะเขือเปราะก็อร่อยมาก มันอ่อนไงอืม คนที่มาเมนต์ว่า หน้าตามิ้นเหมือนกะเหรี่ยงหลงดอย ขอบคุณนะคะ เพราะคนกะเหรี่ยงน่ารักค่ะ อืมกะเหรี่ยงแถวบ้านมิ้นมิ้นเจอมีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็เรื่องของสำเนียง สำเนียงบ้านมิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ อืม สำเนียงบ้านมิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่ใช่พูดไม่ชัดนะ สำเนียงบ้านมิ้นเป็นแบบนี้ เออ ก็คือเขาพูดกันแบบเนี้ย บางคนบอกว่าพูดก็เนิม สำเนียงก็กะเหรี่ยง แถมบูลลี่แบบมิลินด้วยนะ ว่าหน้าตาเหมือนอะไรนะกะเหรี่ยงหลงดอย <laughs> มิลินหัวเราะ คือแบบ เป็นคนยังไงเนี่ย และไอ้คนบูลลี่นะ ไม่กล้าเปิดหน้าจ้า ไม่กล้าเปิดหน้า ป๊อตมาก อืม ก่อนที่จะด่ามิ้นเขาน่าจะไล่ดูทุกคลิปแล้วแบบ อืม อีนี่นี่คือแบบว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาบอกว่ามิ้นอะเป็นคนที่ชอบกระพริบตาเหมือนเป็นโรคอะไรนะโรคสันอะไรอะไรสันนิบาตอะไรของเขาอะก็คือแบบพิการทางตาอะไรเงี้ย มิ้นยอมรับมิ้นเป็นคนที่ชอบกระพริบตาค่ะ ติดนิสัยค่ะ ก็คือแบบว่าชอบกระพริบตาเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตาแห้งด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ยพ่อมิ้นก็เป็น เออพ่อมิ้นก็เป็นค่ะ ก็คือ นั่นแหละ แต่เราไม่ถือว่าเป็นปมของเราค่ะ ก็คือ ก็มันคนชอบกระพริบอะมีตาให้กระพริบนี่ก็บุญละเออดีกว่าไม่มีตาให้กระพริบค่ะ เออโอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ